เครื่องชั่งตัวนี้ไม่ได้วัดน้ำหนัก แต่มันวัดเวลาที่คุณเหลืออยู่บนโลกนี้ มันถูกพบในห้องทดลองของรัฐที่ถูกปิดตายหลังเหตุไฟไหม้ปริศนา ไม่มีเอกสาร ไม่มีรายชื่อผู้รับผิดชอบ คนแรกที่ลองยืนบนมัน ไม่เห็นตัวเลขกิโลกรัม แต่เห็นตัวเลขสีแดง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นความผิดพลาดของระบบ แต่ชายคนนั้นเริ่มนับวัน และพบว่าตัวเลขลดลงทุกคืน เขาพยายามไม่ยืนบนมันอีก แต่ตัวเลขยังคงลดแม้ในวันที่เขาไม่อยู่บ้าน คืนหนึ่ง ตัวเลขขึ้นเป็นหนึ่ง เขาโทรแจ้งตำรวจ ไม่มีใครมา เช้าวันถัดมา เขาถูกพบว่านอนตายบนเตียง ไม่มีบาดแผล ไม่มีสาเหตุ รายงานชันสูตรเขียนว่า เสียชีวิตเองตามธรรมชาติ แต่เครื่องชั่งตอนนี้แสดงตัวเลขใหม่ พร้อมชื่อของคนต่อไป และมันกำลังรอให้คุณขึ้นไปยืน